ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ Marital status หมายถึงสถานภาพการสมรส เช่น โสด แต่งงาน หย่าร้าง หรือไม่ Status หรือ status แปลว่าสภาพครับ ส่วน marital เป็น adjective มาจาก marry ซึ่งหมายถึงแต่งงาน จำได้หรือยังครับ marital status หรือ marital status สถานภาพการสมรส คำถามที่เป็นทางการเมื่อต้องการถามว่าสถานภาพการสมรสเป็นอย่างไร ให้ถามว่า What is your marital status? อีกครั้งหนึ่งครับ What is your marital status? สถานภาพการสมรสของคุณคืออะไร คำตอบน่าจะเป็นหนึ่งในสี่ของคำตอบต่อไปนี้ครับคือ I'm single ผมหรือดิฉันโสด ยังไม่ได้แต่งงาน I'm single หรือ I'm married ผมแต่งงานแล้ว I'm married. I'm divorced ผมหย่าร้างแล้ว I'm divorced หรือ I'm widowed. I'm widowed หมายถึงผมเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายหรือคู่สมรสเสียชีวิตแล้ว อีกครั้งหนึ่งนะครับ I'm single, I'm married, I'm divorced และ I'm widowed ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนีเพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ